สวัสดีครับ ผมพันโททิพย์ทิศวุฒิพงษ์นาพุทธิกรครับหัวหน้าชุดชุมชนสัมพันธ์ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกอรมนจังหวัดลำพูนนะครับมีความยินดีที่ได้มาพบกับพี่น้องชาวอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอบ้านธิกิจกรรมวันนี้ทางกอรมนจังหวัดลำพูนพร้อมกับ พี่น้องอสกรกิจการพลเรือนนะครับมีความห่วงใยพี่น้องชาวอำเภอบ้านธิด้วยสถานการณ์ปัจจุบันมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เรามีสิ่งของมามอบช่วยเหลือบรรเทาทุกข์มีหน้ากากเจลแอลกอฮอล์มามอบเพื่อที่จะบรรเทาทุกข์นะครับโดยวันนี้เราเข้าสู่ในโครงการกิจกรรมเพื่อความมั่นคงนะครับโดยที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนร่วมกับอสกรอำเภอบ้านธิครับ
สวัสดีค่ะข้าเจ้าทีมงานของอาสาสมัครกิจการพลเรือนของ อำเภอบ้านธินะเจ้าวันนี้ก็คือว่ามีความยินดีที่ได้เข้าร่วมเป็นอสกรเพื่อกับทางกอรมนของจังหวัดลำพูนนะคะในการที่ไปอบรมมาก็คือในทีมงาน แล้วก็คือกิจกรรมอาสาของเราเนี่ยคือมีความภาคภูมิใจในการที่เราไปร่วมในการทำกิจกรรมไปอบรมมาแล้วจากที่กอรมน เราเนี่ยมีความภาคภูมิใจในการที่ว่าเป็นสะพานในการเชื่อมระหว่างประชาชนกับภาครัฐต่างๆในการที่ว่าจะมีทุนทางอปกในกระบวนการในการเข้าไปหาทุนในการที่ว่าหางบประมาณต่างๆในการที่ว่าจะช่วยเหลือให้กับประชาชนแล้วก็ข้าเจ้าทางทีมงานก็มีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในกระบวนการในการขับเคลื่อนเพื่อกับชุมชนสร้างความมั่นคงและมั่นคงและยั่งยืนให้กับชุมชนต่อไปเจ้ายินดีเจ้า ได้มารณรงค์หือพ่อแม่พี่น้องในกาเฮาเขานะเจ้าในเริ่มการที่ว่าป้องกันในเรื่องโควิดเนาะแล้วก็มีการใจวันนี้มีการแจกผ้าแมสนะเจ้ามาเป็น N94 นะคะพร้อมกับเดี๋ยวเจลแอลกอฮอล์นะเจ้ารณรงค์ในการที่ว่าให้ทุกท่านร่วมกันในการป้องกันตามสถานการณ์โควิดนะเจ้าทีมงานค่ะรับได้เลยค่ะ เชิญเจ้าเชิญเจ้า สามารถรับได้ของฟรีนะคะ เป็นแมสค่ะ เป็น N95 นะเจ้า อันนี้มีการป้องกันได้ดีแล้วก็ แมสตัวนี้สามารถซักได้เนาะ ซักแล้วก็สามารถตี้ว่าเอานำกลับมาใจ๊แหมกำได้นะเจ้า พร้อมกับเจลแอลกอฮอล์ ในการตี้ว่าเฮามาร่วมกิจกรรมวันนี้เนาะ วันนี้ข้าเจ้าตังทีมงานเนาะ ของ อสกร ของอำเภอบ้านธินะเจ้า ก็คือจะสัมภาษณ์ไตแม่เนาะ แม่จื้อหยังก่อ
แม่ไพศรีเจ้า
อ๋อ แม่ไพศรีเนาะ เป๋นแม่ก๊าป๋าทูนะเจ้า คือว่าจะถามเนาะว่าคือความฮู้สึก อันในก๋านตี้ว่า อสกร ลงพื้นที่เนี่ย มาครั้งเนี้ย คือแม่มีความฮู้สึกอย่างหื้อพ่อง
ดีเจ้า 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 ดีเจ้า
เป๋นดีเนาะ แล้วก็อันกิจกรรมในก๋านตี้ว่ามานี่มาปุ๊บเนี่ย อี่แม่มีความอยากจะมีข้อเสนอแนะอย่างหื้อพ่องว่า อยากจะหื้อตังข้าเจ้าเขาในเยียะหยังพ่อง แล้วก็ยิ่งหื้อสนับสนุนอย่างหื้อพ่อง จ้วยเหลือภาคประชาชนอย่างหื้อพ่อง บอกเด้อ แม่ก็ได้มาก็บอกเลย
ค้าขายเดียวมันก็อย่างเงี้ยเนาะ ฝืดเคืองหน่อยเจ้า เพราะว่ามันช่วงยังโควิดเนี่ยนะเจ้า เพราะว่าลูกค้าก็บ่ค่อยมีนักนะเจ้า เพราะว่าขายโคก็ฝืดเคืองหน่อย ก็ช่วยแม่ค้ากั๋นบ่ได้นะเจ้า เจ้า
แล้วก็เป๋นสิ่งตี้ดีนะเจ้า เป๋นก๋านในก๋านตี้ว่าฟังเสียงสะท้อนเนาะ ตี้จากอันแม่ก๊าแม่ขายตวยกั๋นนี่ แล้วก็มาวันนี้เนี่ย คือแม่ได้ฮับหยังพ่องตี้ตางหน่วยงานเปิ้นมา
เจ้า ได้มีผ้าปิดจมูก แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเจ้า มีเจ้า เจ้า
เอาไว้ไปใจ๊เนาะ
เจ้า
ค่ะ ขอบคุณนักๆ นะเจ้า แม่ป้าเพ็ญศรีเนาะ แม่ทูค่ะ โอเคค่ะ อีกร้านนึ่งนะเจ้า วันนี้ก็คือว่าจะขอสัมภาษณ์เนาะเจ้า แม่จื้อหยังเจ้า
อ๋อ นางคำอิน วงศ์คม
อ๋อ คำอิน วงศ์คมเนาะ เป๋นแม่ก๊าขนมจีนเนาะ ก็คือว่าจะถามแหมกำว่าคือในกิจกรรมดีๆ หรือว่ากิจกรรมตี้ตาง อสกร ของอำเภอบ้านธิเนี่ย เขามาในวันนี้คือเปิ้นได้มาเยียะหยังหื้อป้อแม่เขาพ่อง
ความสุขทุกอย่างเลย ความปลอดภัย ความสุข ปลอดสาร ปลอดไอ้โรค ค่ะ
แล้วก็แม่อยากจะฝากถึงข้าเจ้าเขาพ่อง
แม่จะให้ขนมจีนไปกี่ชุด มาด้วยกันกี่คน
อ๋อ มาเป็น 10 คน
10 คนก็ให้ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป๋นน้ำใจ๋ดีๆ เนาะ เพราะว่าคือเปิ้นมีความรู้สึกในก๋านตี้ว่าเรามาช่วยหื้อกับเปิ้นได้ให้ความรู้ แล้วก็มาช่วยในเรื่องก๋านตี้ว่า เดี๋ยวให้ในเรื่องก๋านป้องกันเนาะ แบบวันนี้เปิ้นมาแจกหยังพ่อง
วันนี้เจล
เจลกับหยัง
อะหยังอะ โอ้ ผ้าแมส ผ้าแมส โอเค ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็อี่แม่อยากจะฝากหยังพ่องไปตาง กอรมน อยากจะมีความเสียงสะท้อน อยากได้อะไร อยากจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็อยากให้อสกรนี่ทำไปเรื่อยๆ ขอให้บ้านธิเฮานี่ปลอดโรค ก็ดีใจตวยเจ้า วันนั้นก็ไปที่โรงพยาบาล ไปฉีดวัคซีน
อ๋อ ฉีดแล้วเนาะ เข็ม
ฉีดแล้ว เข็ม 1
อ๋อ เข็ม 1 อยู่แล้ว
เจ้า เข็ม 1 แล้วก็มีผัดไทยอะไรไปด้วย น้ำไปด้วย
เจ้า เจ้า
ก็มีแต่ให้ ลูกเสือชาวบ้าน อสม. จิตอาสา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้า อันนี้คือวันนี้ตางทีมงานของ อสกร ของอำเภอบ้านธินะเจ้า พร้อมกับตางทีมงานของ กอรมน. ของจังหวัดลำพูน ในก๋านตี้ว่าลงพื้นที่วันนี้ ในก๋านตี้ว่ามาแอ่วกาดบ้านเฮาเนาะ กาดอุ๊ยจุ่มเจ้า บ้านธิ แล้วก็คืออยากจะสัมภาษณ์ตังคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อรุ่งทิพย์ สมพงษ์เจ้า
อ๋อ พี่รุ่งทิพย์ สมพงษ์เนาะ ค่ะ อ๋อ พี่แม่ก๊าขายหยัง
ขายอาหารทะเล แล้วก็เซิ้งก๋วยเตี๋ยว ขายพวกก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างเลย
เจ้า แล้วก็วันนี้ตังในทีมงานเปิ้นมาลงในพื้นที่เนี่ย มีหยังมาหื้อสมาคม หรือตังที่พอง
ก็ขอบคุณนักๆ นะเจ้า ตี้หื้อความฮู้ แล้วก็มาเอาแมสมาหื้อกับแม่ก๊าในกาด แล้วก็เจลตวยนะเจ้า คือเฮาก็จะช่วยเหลือกั๋นนะเจ้า ว่าช่วยกั๋นบ่หื้อโรคนี้มาใก้เนี่ยเจ้า ก็ดูแลกั๋น ก็ขอบคุณนักๆ นะเจ้า
แล้วก็มีความฝังความฝากอย่างไรหื้อกับทีมงานของเฮาเนี่ย เพื่อจะไปสานต่อไปตังหน้า อยากจะมีโครงการ อยากจะมีกิจกรรม อยากจะหื้อตังทีมงานทำหยังพ่อง ก็คือขอเสนอได้เลยนะเจ้า
ก็เป๋นสิ่งตี้ดีนะเจ้า ตี้ว่ามารณรงค์บอกหื้อป้อแม่ปี้น้อง หื้อช่วยกั๋นดูแลตั๋วเก่าพ่องอย่างเงี้ยเจ้า ก็เป๋นเรื่องตี้ดีนะเจ้า
ขอบคุณนักๆ เจ้าครับ
ทาง ชป. กอรมน. จังหวัดลำพูน กับพี่น้อง อสกร. อำเภอบ้านธินะครับ ที่มารณรงค์เรื่องมาตรการป้องกันโควิด-19 นะครับ ซึ่งวันนี้ทาง กรทบ. นะครับ มีนโยบายที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้าน ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงระบาดโควิด-19 นะครับ วันนี้เราได้มาแจกหน้ากาก และก็เจลแอลกอฮอล์ พร้อมกับรณรงค์ไปช่วยกันฉีดวัคซีนคุ้มกันนะครับ ช่วงนี้เฮาก็ระดมฉีดกันทุกอำเภอ ทุกโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ เจิญจวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ยังบ่ได้ลงทะเบียน ก็ขอไปแจ้งกับพี่น้อง อสม. ทุกประจำพื้นที่นะครับ เพื่อที่เฮาจะช่วยกันป้องกันเชื้อโควิด-19 ในครั้งนี้ เพื่อที่จะเดินไปด้วยกัน เพื่อที่จะพ้นการระบาดโควิด-19 ในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องในตลาดอุ๊ยจุมนะครับ ที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ และก็วันนี้ก็เราก็ได้รณรงค์เป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับ ขอบคุณครับ